อ้าวหลังจากที่เราแวะ อะไรนะ จุดชมวิว ที่ลำตะคองแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางต่อกันแล้วจ้า ไปเลยป้าเอ็มไหวไหมคะ
ไหว ไหวค่ะสู้ตาย
เออป้าเอ็มได้ ลองท้องด้วยกาแฟแล้ว ไอซี่ก็ลองท้องด้วย
ชีสอายบอกได้ชีสค่ะ
เครปค่ะเครปเครปชีสยืดยืด
ยืดมากเลยค่ะท่านผู้ชมดูนะ
ท่านผู้ชม
เกลียดเสียงสองของนางอ่ะ
เป็นไงคะท่านผู้ชม
โอ้โห
โอ้โห เป็นไงคะยืดไหมคะ
เยอะสุดแขนอ่ะ
โอ้ยยืดกี่กิโลเมตรคะ
เออ เหม็นเช่นเหม็นชาพวกเราเลย
อะไร
เออ
อยู่กินกินชีสยืดค่ะ
โอ้รีวิวเครปนะคะเครป
เออ
ชีสยืดยืด
ยืดสุดแขนอ่ะ
เป็นไงล่ะ เป็นไงคะรสชาติรสชาติ โอ้โห
ทำหน้าตาไม่อร่อยสิทำหน้าตาไม่อร่อยสิ ไม่อร่อยนะเนี่ย
ตอนนี้ไอซี่กำลังรีวิวกินเครปนะคะท่านผู้ชมเป็นไงจ๊ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลียเลยค่ะเลียเลยเลียเลยเลียขาเลย มันอร่อยมากเลยเลียขาเลย
ไม่เอาจริงไหม บ้ายอเหมือนกันนะเนี่ย